สัปดาห์หน้าก็จะเป็นวัน Thanksgiving กันแล้วบรรยากาศที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่แล้วครับ บรรยากาศตอนนี้ข้ามไปคริสต์มาสเลยครับ
อ๋อ <laughs> ข้ามไปคริสต์มาสละ
ตามร้านต่างๆซุปเปอร์นี่คือเป็นบรรยากาศคริสต์มาสนะเพลง
<chuckles>
Mariah Carey มาแล้วครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ผมเพิ่งได้ยินข่าวว่า Mariah Carey เพิ่งโพสต์นะหลังจากที่หมดฮาโลวีนปุ๊บ Mariah Carey บอกว่าฉันมาแล้วจ้า คือประมาณบอกว่าฉันมันเป็น season ของฉันแล้วแบบว่าแม่คือแบบบางคนแซวบอกแม่มาแล้วแม่
ใช่ครับ
แม่มาละอ๋อ
มาแล้วทุกทุกทุก season นี้นะฮะทีนี้ เมื่อวานนี้ผมคุยกับเพื่อนที่มาจากสหรัฐก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยปกติสหรัฐเนี่ยจะเริ่มขึ้นต้นคริสต์มาสเนี่ย ช่วง Thanksgiving
อ่า
แต่ว่าที่ไทยเนี่ยนะอยากจะบอกคุณรัตพลว่าขึ้นตั้งแต่สงกรานต์ไอ้ตั้งแต่ขออภัยลอยกระทงแล้วอะ
สงกรานต์ก็เร็วไป
จะเร็วไปเร็วไปเร็วไปนิดนึงลอยกระทงนี่ก็เริ่มขึ้นต้นคริสต์มาสแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าทางสหรัฐนี่เริ่มประดับประดาขึ้นต้นคริสต์มาสหรือยังครับ
ก็มีบ้างแล้วนะครับตามพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆก็มีคิดว่าอย่างหนึ่งคือมันกระตุ้นให้คนจับจ่ายให้เร็วขึ้น
ค่ะ
อืม
ด้วยนะบรรยากาศแบบนี้ตามที่ต่างๆที่เป็น
อืม
ที่ซื้อของครับแล้วก็อีกไม่นานคงได้ยินข่าวมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
การประดับของ White House เพราะว่าทุกปีเนี่ยจะเป็นต้นคริสต์มาสที่ทุกคน
อืม รอคอย
ต้องไปถ่ายรูป
อื
ฮะ
ตื่นเต้นประดับประดาสีสันไฟอะไรแบบนี้ครับ
ม
อืมอ่ะก็บรรยากาศเนาะเฉลิมฉลอง festive นะมันก็เข้าสู่ช่วงที่หลายๆคนรอคอยกันแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเรื่องการประชุมจริงๆแล้วเนี่ยผมคุยกับคุณลิซ่าว่าอาเซียนเนื้อหอมมากช่วงนี้ประชุมกันแบบ back to back เลยนะฮะจาก ที่กัมพูชานะครับ
ไปอินโดนีเซีย
การประชุมอาเซียนมาอินโดนีเซียมาเอเปก
แล้วก็มา อ่า
นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ย
ครับ
คือการพบกันจะเรียกว่าหลายๆหลายๆคนรอคอยเนาะจับตาดูก็คือผู้นำสหรัฐกับผู้นำจีนที่เจอกันแบบตัวเป็นๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีท่ามความตึงเครียดมากมายที่ G20 ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็ครับที่สีจิ้นผิงเจอกับโจไบเดนที่บาหลีในการประชุม G20 เนี่ยเป็นการประชุมที่ทำให้หลายฝ่ายรู้สึกคลายกังวลจากท่าทีของทั้งสองที่มีความเป็นมิตรกันมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
คือก่อนที่จะมีการเริ่มประชุมเนี่ยมีการทักทายมีความยิ้มแย้มที่เป็นภาพออกมานะสื่อสารออกมาแต่ขณะเดียวกัน สารขณะที่คุยกันซึ่งก็คุยกันยาวนะครับ3ชั่วโมงกว่าเนี่ย
ยาวฮะ
ก็ยังคงจะบอกว่าเป็นความ
ครับ
firm แต่ว่า friendly ก็คือยังคงพูดถึงประเด็นร้อนๆต่างๆเช่นไต้หวันนะฮะที่ สหรัฐ ก็บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญกับไต้หวันทางปักกิ่งก็บอกว่าเป็นเส้น red line ที่ห้ามข้ามผ่านในการเปลี่ยนฐานะปัจจุบันของไต้หวันเหล่านี้นะครับรวมทั้งเรื่องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็เรื่องต่างๆที่รัฐกังวลก็ได้พูดออกไปเหมือนกับเป็นการเจรจาที่ตรงไปตรงมาในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองกังวลนะครับ
อืม
การประชุมครั้งนี้เนี่ย หลังจากที่ทั้งคู่พบกันนะฮะประธานาธิบดีไบเดนก็ได้แถลงข่าวค่อนข้างยาวเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
แล้วก็สารที่ออกมาก็คือว่า มองว่าการแข่งขันระหว่างสหรัฐจีนเนี่ยเป็นภาระที่ทั้งสองประเทศต้องร่วมกันบริหารจัดการไม่ให้การแข่งขันเนี่ยบานปลายไปสู่ความขัดแย้งนะ
ครับ
แล้วก็ทางจีนก็พูดเหมือนกันว่าความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับสหรัฐซึ่งเป็นสองมหาอำนาจใหญ่เนี่ยเท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของประชาคมโลกซึ่งก็หมายความว่ามีความตึงเครียดนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะต้องมีการบริหารจัดการสัญญาณที่ดีที่บอกว่าหลายคนอาจจะ โล่งอกไปเปลาะหนึ่งว่าคงจะไม่ใช่โควอรอบใหม่นะเพราะว่า
ครับ
อือฮึ
จะมีการขยายเรื่องของที่เคย ตกต่ำไปมากเลยตอนที่ความสัมพันธ์กับสหรัฐกับจีนเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องไต้หวันนะหลังจากที่แนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยมาเยือนไต้หวันตอนนี้เนี่ย จะมีการรื้อฟื้นความตกลงความร่วมมือต่างๆที่เคยถูกลดทอนไปนะฮะเช่นความร่วมมือด้าน climate change การสื่อสารกันระหว่างทหารนะฮะ ระหว่างสหรัฐและจีนแล้วก็ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะ ให้รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยไปเยือนจีน
อา ใช่
เพื่อ follow up สิ่งที่พูดไว้อีกไม่นานจากนี้ก็เป็นการสานต่องานนะฮะให้มีการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นครับ
อืมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหลายๆคนเกรงว่า พอมันเกิด miscommunication อะไรกันแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความตึงเครียดและเกิดปัญหาตามมาดังนั้นเนี่ย การที่จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ
ครับประธานาธิบดีไบเดนแล้วก็สีจิ้นผิงเนี่ยได้คุยกันก่อนหน้านี้ก็คือจริงๆคุยกันมาตลอดเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแบบออนไลน์ตั้งแต่ไบเดนเป็นประธานาธิบดีเนี่ยคุยกันออนไลน์หรือคุยโทรศัพท์กันมา5ครั้ง ก่อนหน้านี้ก็รู้จักหมายความว่าได้เจอกันในฐานะรองประธานาธิบดีที่โอบามาเป็นสมัยประธานาธิบดีโอบามานะครับไบเดนเป็น
ครับ ครับ
Vice President ก็ได้เจอกับสีจิ้นผิงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายว่าสองคนนี้เนี่ยก็ยังมีอะไรที่เป็นสารตั้งต้นให้ต่อกันติดได้ถ้าอยากจะต่อกันติดใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นก็เลยใช้เวที G20 เนี่ยเป็นเวทีที่ได้คุยกันจริงจังนะฮะแล้วก็มี photo op ที่หลายคนอย่างที่บอกไปก็คือดูแล้วมีความเป็นมิตรกันมากขึ้นนะฮะ
อือฮึ
ครับก็ดูแล้วอุ่นใจนะอวัจนภาษาต่างๆดูเป็นมิตรกันมากขึ้นมีการคุยกันถึงประเด็นรัสเซียยูเครนบ้างไหมครับเท่าที่มีการแถลงมา
ครับเวที G20 เนี่ย วิโดโดที่เป็นเจ้าภาพของ G20 ก็บอกนะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่สำคัญมีประเทศเศรษฐกิจใหญ่ 20 อันดับ แรกของโลกมารวมตัวกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นเวทีที่ จะมาคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งโลกนะ
ค่ะ
ครับ
คิดว่าหลายเวทีที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้เนี่ยก็คิดว่า position ตัวเองในลักษณะนี้นะว่าเป็นเวทีของการเจรจาความร่วมมือเพื่อสานต่อแต่ว่าไม่ใช่เวทีที่จะไปสลายความขัดแย้งโลก
อืม
แต่ว่ามีเรื่องประเด็นหนึ่งที่ทั้งไบเดนและสีจิ้นผิงได้พูดถึงก็คือประเด็นเรื่องนิวเคลียร์นะครับ
อือฮึ
อืม
ว่าเป็นประเด็นที่ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ มองได้สองประเทศคือไม่มีการเนมชื่อแต่ว่าอาจจะมองได้สองประเทศว่าพูดถึงเกาหลีเหนือนะที่มีโครงการนิวเคลียร์แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีการทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งเป็นพิเศษเลยเพื่อตอบโต้สหรัฐกับเกาหลีใต้ที่ซ้อมรบกัน
อือฮึ
แล้วก็สองก็คือว่าแน่นอนว่ารัสเซียใช่ไหมครับซึ่งรัสเซียเคยใช้ วาทะในเรื่องนิวเคลียร์เหมือนกันซึ่งปูตินก็บอกว่าจริงๆฝ่ายรัสเซียเองเนี่ยไม่ใช่เป็นคนยั่วยุก่อนบอกว่าฝ่ายตะวันตกเป็นสิ่งที่ยั่วยุก่อนก็คือ จีนกับสหรัฐครั้งนี้นี่ก็พูดถึงแตะเรื่องประเด็นการใช้อาวุธที่มีศักยภาพทำลายล้างสูงอย่างนิวเคลียร์ด้วยเหมือนกันครับ
ครับ อืมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ให้ความสนใจนะฮะทีนี้การเลือกตั้งกลางเทอมที่ผ่านมาครับจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงท่าทีที่มีต่อจีนไหมครับเพราะว่าผมจำได้ว่าเราเคยคุยกันว่า ก่อนการเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตหรือริพับลิกันเนี่ยนะครับหรือคนสหรัฐเองโดยทั่วไปเนี่ยมองว่าจีนเนี่ยเป็นคู่แข่งที่สำคัญดังนั้นคือนี่คือจุดร่วมเลยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็มองว่าจีนคือ
ค่ะ
ครับ
คู่แข่งที่สำคัญพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนที่เราคุยกันตอนนี้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีข่าว headline ว่าสรุปแล้วเนี่ยริพับลิกันคุมเสียงข้างมากในสภา
อืม
ค่ะ
ผู้แทนราษฎรแล้วนะคือเพิ่งแตะ
อ๋อ
อือฮึ
218 เก้าอี้นะฮะในสภาผู้แทนราษฎรก็คือเท่ากับว่าได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็จากนี้ไปมันจะมีนับคะแนนยังมีอีกประมาณสัก10กว่าที่นั่งที่ยังไม่นับผลไม่เสร็จแต่ว่านี่คือขั้นต่ำละสำหรับการได้เป็นเสียงข้างมากเพราะฉะนั้น
ฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปรอจอร์เจียด้วยใช่ไหมครับ
ต่อไป
ไปรอผล
จอร์เจียนั้นเป็นของวุฒิสภา
อ้าวโอเคขออภัย
ซึ่ง วุฒิสภาเนี่ยเดโมแครตทราบแล้วครับว่า ได้50แล้วก็มีคามาลาแฮร์ริสเป็น tiebreaker เดโมแครตสบายใจแล้วจะได้เ
โอ้เท่าเดิม โอ้เท่าเดิม
อืม
สียงข้างมากใน
รักษาเสียงไว้ได้
ครับแล้วก็ถ้าได้จอร์เจียก็จะมากขึ้นกว่าเดิม1ที่นั่งนะครับคือพลิกเก้าอี้ของพรรคน้อยมากนะแข่งกัน35ที่นั่งเนี่ยพลิกกันระดับ1ถึง2ที่นั่งเท่านั้นเองในบรรดาวุฒิสมาชิกแต่ว่าจะกลับมาคำถามของอาจารย์เจษฎาว่ามีผลต่อ
อืม
การที่ริพับลิกันเนี่ยได้คุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยจะมีผลต่อนโยบายต่อจีนหรือไม่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยริพับลิกันจะมีท่าทีที่แข็งขันนะในเรื่องของ กองทัพนะแล้วก็มีท่าทีที่แข็งขันในเรื่องของ
ค่ะ
การค้านะ นโยบายต่อจีนเนี่ยอาจจะมี การผลักดันอะไรที่แข็งแกร่งมากกว่านี้แต่ว่าผมจะตั้งข้อสังเกตไว้ เรื่องหนึ่งก็คือว่า Republican ตอนนี้เนี่ยเป็นพรรคที่จะต้อง สมานแผลภายในเยอะนะ
ครับ
คือฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีผู้ที่ สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเพิ่งประกาศที่จะลงแข่งเป็นประธานาธิบดีปี
ใช่
ใช่ค่ะ
2024 นะ
อือฮึ
เมื่อคืนนี้เองนะแล้วก็ Republican เองเนี่ยแตกเป็นสองอย่างน้อยคือสองฝ่ายฝ่าย pro ทรัมป์กับฝ่ายที่กลางนะคือไม่ pro ทรัมป์ไม่สนับสนุนสิ่งที่จุดยืนของทรัมป์หรือว่าคำอ้างของทรัมป์เกี่ยวกับการเลือกตั้งปี 2020 เพราะฉะนั้น Republican เองเนี่ยจะให้ออกเสียงเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องใดเรื่องหนึ่งรวมทั้งเรื่องจีนด้วยเนี่ยก็คิดว่าเป็นเรื่องยากนะครับต้อง
อืม
มีการประสานประโยชน์ภายในเยอะซึ่งเดโมแครตเองเนี่ย ก็ไม่ได้เสียที่นั่งมากนะคือเป็นเสียงข้างน้อยแต่ว่าไม่ได้เสียที่นั่งมากเพราะฉะนั้นเดโมแครตเองเนี่ยก็อาจจะดำเนินนโยบายที่มีความสม่ำเสมอเช่นเดียวกับตอนที่คุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งคือว่าเราจะมีประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่เพราะว่า
ค่ะ
อืม
เดโมแครตเนี่ย flip เป็น เสียงข้างน้อยแล้วริพับลิกันก็จะขึ้นมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็คือเควินแมคคาร์ธีเขาเลือกตั้งกันในพรรคเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เควินแมคคาร์ธีอาจจะหรืออาจจะไม่เยือนไต้หวันก็ได้นะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ต้องจับตามองว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ของสหรัฐในฐานะผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยจะเยือนไต้หวันหรือไม่ซึ่งริพับลิกันในตอนนั้นที่แนนซี่เพโลซีของเดโมแครตเยือนริพับลิกันก็สนับสนุนนะ
ครับ
อันนี้น่าสนใจเหมือนกันว่าต่อไปเนี่ยเควินแมคคาร์ธีเนี่ยจะเยือนไต้หวันหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเยือนจีนเนี่ยต้องมีปฏิกิริยาขึ้นมาอีกแน่นอนครับ
อืม
แต่ที่เพิ่งไปจับไม้จับมือเพิ่งไปคุยกันมานี่เองนะนะฮะครับ
ครับ
โอ้น่าจับตามองมากนะครับเพราะว่า คือถึงแม้ว่าจะ แพ้ไม่มากเนี่ยแต่ว่ามันก็เปลี่ยนเหมือนกันเนาะครับเอาละครับวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็ต้องขอบคุณคุณรัตพลมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ